คุณก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีความกังวลความเสื่อมจากวัยในด้านของอัลไซเมอร์ เจ็บป่วยเรื้อรังใช่ไหมครับ โรคเรื้อรัง เอ็น ซี ดี เอส ได้แก่โรคหัวใจและหลอดเลือด ไขมันความดันเบาหวานมะเร็ง โรคอ้วน โรคไต โรคตับ โรคทางเดินหายใจเรื้อรังเป็นต้น ซึ่งมีสาเหตุมาจากวัยที่เพิ่มขึ้น เกิดความเสื่อมระดับ ดี เอ็น เอ เช่น อัลไซเมอร์ และโรคเรื้อรังของอวัยวะต่างๆ เทคนิคการดูแลก็คือ ต่อต้านความเสื่อมชราระดับเทโลเมียร์ ในภาคปฏิบัติเนี่ย คุณก็ควรจะซ่อมความเสื่อมต้านการอักเสบจากอนุมูลอิสระด้วยซูเปอร์ฟรุตสกัดนะครับ แล้วก็เสริมวิตามินให้เซลล์แข็งแรงนะครับ และเพิ่มเติมการดูแลระบบต่างๆตามความต้องการ เช่นหลอดเลือด หัวใจสมอง กระดูกกล้ามเนื้อ รวมถึงปัญหาอันเกิดจากฮอร์โมนลดลงของหญิงและชาย ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดกดหัวใจให้คอมเมนต์เป็นคนแชร์ด้วยครับ